แฟนๆ ฮือฮาอีกครั้งหลังมิน พีชญา กินข้าวกับผู้จัดละครช่อง สาม ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันมาแล้ว เมื่อมีข่าวแว่วๆมาว่านางเอกสาวมิน พีชญา นั้นจะย้ายช่องมาเล่นละครกับช่อง สาม ซึ่งคุณปิ่น ปิ่นกมล มาลีนนท์ ผู้บริหารได้ถ่ายภาพคู่กับมิน เมื่อครั้งนั้นพร้อมแคปชั่นว่าดีใจที่ได้เจอนะคะ และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแฟนคลับจะตื่นเต้นอีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวมินนั้นได้นัดกินข้าว กินขนมกับผู้จัดละครดังอย่างพี่หน่อง อรุโณชา เหมือนเป็นการบอกนัยๆว่าข่าวลือที่สาวมินจะได้มาร่วมงานกับค่ายบอดคาสต์จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ งานนี้แฟนคลับก็คงต้องรอลุ้นรอตามกันต่อไปละค่ะว่าจะมาร่วมงานกับทางบอดแคสต์และช่อง สาม จริงหรือเปล่า และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ